สีสีสิทธิการิยะพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง บัดนี้ จักอาราธนาเอาคุณบิดามารดาคุณพระอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้า ทั้งเทพเจ้าทั่วทินพสุธาทั้งพญายักษาทั้งพญานาคราชเจ้าผู้เฝ้าทินบาดาล ทั้งพระแม่ธรณีเจ้าผู้เฝ้าทินแผ่นดินทอง จงมาประทานพรประสิทธิมหาสิทธิโชคลาภยโมนะโมพุทธายะภวันตุเต สุขสวัสดีครับทุกท่านมาดูการพยากรณ์ดวงยามโดยการใช้ หนังสือ ดวงยามเศรษฐีมหาลาภเป็นส่วนประกอบเพื่อการศึกษาดวงยามฝึกทักษะไปในตัวและมีโชคมีลาภไปด้วยนะครับ สำหรับดวงยามใน วันจันทร์นี้ ท่านที่มีหนังสือก็เปิดหนังสือดูคำขยายความคำแปลได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีก็มาจดมาฟังกันเอาเป็นไกด์เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ แต่ก็ถือว่าให้โชคมั่งมีร่ำรวยแก่หลายคนมาตลอดก็ติดตามกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตามอัธยาศัยนะครับ มาในวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนก็ช่วงเวลาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง จนไปถึง 3 ทุ่มยามพระศุกร์ครองยามเป็นมนตรี ในดวงยามเลข7ตัว9ฐานนี้ก็จะบอกว่ามาตาปัตตนิสุภะเป็นมนตรีก็หมายถึงสตรีแม่ป้าย่ายายหรือคนที่รัก คนที่คอยเกื้อหนุนสนับสนุนแก่เรานั้น จักเป็นผู้ให้โชคลาภผลนะครับ แม้บางอย่างจะไม่ถูกใจขัดแย้งกันบ้างก็ฉกฉวยเอาก็จักสำเร็จโชคลาภผล จากคู่ครองคนรักเกื้อหนุนหรือจากกิจที่ทำ หรือคุณจะแปลว่าผู้หญิงที่ต้องการความช่วยเหลือหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือคุณช่วยเหลือเขา หรือเขาช่วยเหลือคุณ อุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อหนุนกันเรื่องขอความช่วยเหลือหรือสนับสนุนค้ำชูกันเรื่องการเรื่องงานเรื่องภารกิจส่วนตัวนะครับ ก็ให้ดูตัวเลขที่ปรากฏในเรื่องราวและเหตุการณ์นั้น ส่วนในราศีจักร ลัคนาเวลาเกาะอยู่ที่ราศีธนู ดวงยามคือพระศุกร์ศุกร์นี่เป็นดาวลาภะและดาวอรินะครับ ก็ในความหมายลาภะนั้นโดดเด่นกว่าศุกร์อยู่ที่เรือนภพปัตตนิก็หมายถึงเพศตรงข้ามคู่ครองก็ได้นะครับที่จะให้โชคให้ลาภผล 41661428 อันนี้ก็ถือว่า กุมและเลงกันอยู่นะครับ ไปดูพระศุกร์ ก็จะบอกว่าจะได้โชคลาภผลจากคนที่เป็นคู่ครองคนรักเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแต่ต้องใช้ความเพียรพยายาม ในการ ขอการเกื้อหนุนหรืออาจจะไปดูเรื่องค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองได้จ่ายได้เสียไปค่าข้าวปลาอาหารใดๆก็ได้นะครับ นั่นแหละคือโชคลาภผลปรากฏตรงนั้น ถ้าใน คำแปลย่อๆนี่ก็ แปลตามดาวในราศีจักรสั้นๆสัญญากู้ยืมแต่คำว่าสัญญาหมายถึงคู่ครองคนรักด้วยนะครับที่คืนแล้วแล้วก็อาจจะหมายถึงค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็คนที่คอยเกื้อหนุน ส่วนในสัตตเลข ก็จะบอกว่าสัญญาคนรักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้กิจที่ทำสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ ดวงตลอดวัน 00767 นะครับส่วนดวงครูก็ตามนี้แล้วก็ที่มาตามยามก็คือ 2663 อันนี้ก็ไปพิจารณากลุ่มนี้นะครับ 15699 2663 เน้นตัวนี้ส่วนดวงยามตามยามบอกเรื่องบอกเลขก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ อาจจะเป็น 102846 กลุ่มนี้นะครับก็เน้นพิจารณากันไปตามอัธยาศัย ไปดูในช่วงวันพุธที่ 19 มิถุนายนก็นับตั้งแต่เวลา 19:30 น.ไปถึงเวลา 21 น.จะเป็นยามอาทิตย์ครองยามนะครับ ในราศีจากอาทิตย์ตกอุตสาหะแปลว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่แม่ป้าย่ายายก็ได้นะครับ กระดุมพระก็คือมีความเพียรความอุตสาหะนะในเรื่องทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ตามนะครับที่เราไม่ต้องไปร้องขอหรือแสวงหานะก็จะมาเกื้อหนุนมาสงเคราะห์กัน หรือไม่ก็มีเหตุที่จะต้องเหนื่อยยาก นะเพราะว่ามีคนมาขอมากู้มายืมก็ได้หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจก็ได้ ก็ไปดูตัวเลขเกี่ยวกับสิ่งนั้นนะครับ ส่วนในราศีจักร ลัคนาเวลาเกาะอยู่ที่ราศีธนูเช่นเดิม แต่ดวงยามนี่คืออาทิตย์อาทิตย์นี่เป็นดาวภพสุภะนะครับสุภะก็คือการช่วยเหลือเกื้อหนุน หรือจะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับมาอยู่ที่ภพปัตตนิ ก็มาเกี่ยวข้อง ผูกพันตามสัญญาใดๆก็ตามณวางตกภพวินาศนะครับก็จะหมายถึงค่าใช้จ่ายหรือความสิ้นเปลืองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ให้ค่าใช้จ่ายใดๆหรือคุณจ่ายสิ้นเปลืองไปกับท่านเหล่านั้นก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับบุคคลเหล่านั้นท่านเหล่านั้นนะครับคำแปลก็เขียนย่อไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยตรงนี้ก็ไปดูความหมายเอานะครับ ส่วนดาวที่จับไว้ตัดแบ่งวินตลอดวันก็คือ 47225 ดวงครู ก็จะเป็นเลขกรมธรรม์นะครับ8102แล้วก็ค่าใช้จ่าย2416นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นการเกื้อหนุนบุตรบริวาร นะครับเป็นเลขที่บัญชี3566หรือจะไปดูเลขที่บัญชีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ตัดมานะครับส่วนยามบอกเลขนะฮะที่จะเน้นมาก็คือ81642กลุ่มนี้นะครับก็มี8ไปตัวแต่ว่า4ตัวก็เอา8ตัดออกสักหน่อย ก็จะได้เลขตัดกลุ่มนี้มานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนี่ก็จะเป็นช่วงยามอาทิตย์ส่องเป็น1705หรือใครจะเป็น1205ก็ได้นะครับใส่2แทน0เอา0แทน2หรือมี9อย่างนี้ก็ได้ตามอัธยาศัย17059 17259นะครับ ตัดออกมาตามนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะ8664ในช่วงเวลา90นาทีเนี่ยมันก็มาหลายหุ้นหลายส่วนนะครับจนจบมาที่ลาว ก็พิจารณากันเอา ตามตัวเลขที่ปรากฏอยู่นี้นะครับ ส่วนในวันศุกร์นี่ ตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งไปถึง3 ทุ่มนะครับอังคารเป็นสีครองยามสีแปลว่าความสำเร็จในเลข7ตัวนะครับ มาตาเป็นสีแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะแม่ป้าย่ายายพี่สาวได้ทั้งสิ้นนะครับ พันธุเป็นสีก็ได้แก่ญาตินะแม่ญาตินะครับหรือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยรถราพาหนะก็ได้ทาสานี่ก็เป็นบุคคลอื่นนะเป็นญาติที่เราให้ความนับถือถ้าเป็นคนนะครับ หรือไม่ก็เป็นพาหนะที่ใช้เดินทางออกข้างนอกนะแต่มี12เนี่ยก็คือ8 8ร่วมอยู่ในวันศุกร์8นี่ตกกาลีนะครับ นั่นก็หมายถึง พาหนะที่ใช้เดินทางไป ด้วยความเร็วหรือเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัด นะครับไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมต่างๆนะเรื่องความเป็นความตายก็ได้นะครับก็ให้ดูเลขที่บ้านที่คุณไปพักพาอาศัยนั้นด้วย แล้วก็พาหนะที่คุณใช้เดินทางด้วยจะนำโชคลาภผลมาให้เจาะจงตรงนี้นะครับ แล้วในราศีจักรลัคนาเกาะอยู่ที่ ราศีธนูเช่นเดิมนะครับส่วนนวางก็อยู่ที่เรือนภพมรณะก็เกี่ยวกับการเดินทางไกลคนป่วยคนเจ็บคนตายนะครับ แล้วก็ดวงยามนี่คืออังคารอังคารนี่เป็นดาวภพวินาศแปลว่าความสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ ราศีจักรมาเกาะอยู่ที่ภพปุตตะนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม หรือลูกหลานบริวารที่เราสงเคราะห์นะครับอาจจะเป็นค่า เกี่ยวกับ ใช้จ่ายอาหาร เรื่องของเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นการสงเคราะห์ช่วยเหลือก็ได้นะครับอังคารนวางมาเกาะอยู่ที่เรือนภพสุภะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ที่ลูกหลานบริวารเกื้อหนุนช่วยเหลือก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเลขบัญชีเป็นจำนวนเงินใช้จ่ายหรือเงินที่จ่ายไปเพื่อการสร้างบุญสร้างกุศล อุปถัมภ์ค้ำชูก็ได้หรือสุภะจะแปลว่าที่อยู่อาศัยหรือรถราพาหนะยี่ห้อต่างประเทศก็ได้นะครับ ก็ในความหมายนี้นะสรุปความหมายคำแปลตรงนี้ก็ไปวิเคราะห์และแกะกันเอานะครับบางท่านก็เดินทางด้วยเครื่องบินนะ ก็ไปดูตั๋วเลขตั๋วเลขเครื่องนะครับพิจารณาตามนั้น ส่วนดวงครูเลขตลอดวัน 6 7 4 4 2 5 6 และ 34 อันนี้ก็เน้นไว้ตามตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนดวงครูก็จะเป็นดวงนี้นะครับดาวพระศุกร์อยู่ภพปัตตนินะแต่ก็มีเกาะ6เกาะ0นะครับพิจารณาตามนี้ก็ไปตัดกันเอารวมทั้งพาหนะ ที่ใช้เดินทางด้วยนะครับส่วนบ้านเลขที่ที่ไปอาศัยเนี่ยตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ไปแต่จะมีเรื่องเดินทางไปแน่นอน ส่วนเลขตามดวงยามก็จะเป็นกลุ่มนี้ 1640 8374 1507 อันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม 8374 ก็ไปพิจารณากันเอาตามดวงชะตาของ ท่านเองมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตามดวงยามนั่นคือโชคลาภผลที่จะปรากฏนะครับส่วนท่านที่อยากจะมีโชคมีชัยฝึกทักษะด้วยตัวเองก็เล่ม โชคดีมีชัยสำเร็จสมประสงค์ทุกท่านครับ สีสีสิทธิการิยะพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง บัดนี้ จักอาราธนาเอาคุณบิดามารดาคุณพระอุปชาอาจารย์เจ้า ทั้งเทพเจ้าทั่วทินพสุธาทั้งพญายักษาทั้งพญานาคราชเจ้าผู้เฝ้าทินบาดาล ทั้งพระแม่ธรณีเจ้าผู้เฝ้าทินแผ่นดินทอง จงมาประทานพรประสิทธิมหาสิทธิโชคลาภะยโมนะโมพุทธายะภวันตุเต